ทุกคนคิดว่านะควรตั้งชื่อ vlog นี้ว่าอะไร vlog ก่อนกลับไทย อย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าวันอาทิตย์ที่เยอรมนีก็เคยมีแล้วก็อาจจะเป็นแบบ vlog ก่อนกลับไทยอะไรแบบนี้ปะเพราะว่าเราจะต้องไปไทยวันที่สิบเก้าซึ่งจริงๆแล้ววันเนี้ยวันอาทิตย์อะเป็นวันที่แบบนะก็กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไปไทย ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ แล้วเราก็ไปไทยมาตอนคือตั้งใจว่าจะไปไทยทุกปี ปีที่แล้วก็ไปปีนี้ก็ไปนะคะ แล้วก็แบบในอนาคตก็อยากมี plan อะไรเงี้ยว่าแบบเอออยู่ไทยแบบสามเดือนมาอยู่เยอรมันอีกสามสี่เดือน แล้วก็ไปอยู่ประเทศอื่นอีกกี่เดือนอะไรเงี้ย แบบนั้นคือเป้าหมายนะคนแบบอยาก free fly high อะไรเงี้ย นั่นแหละทุกคน ไปแต่งหน้าอาบน้ำแต่งตัวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Guten Morgen นะคะ ก็คือเพิ่งตื่นนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ วันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ แล้วนั่งดูกัน วันนี้วันอาทิตย์ที่ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบห้า นะคะ เดือนมิถุนายน ซึ่งวันนี้นะหยุดงานนะคะแล้วก็เพิ่งตื่นที่จริงตื่นตั้งนานแล้วแต่ว่านอนกลิ้งกลิ้งอยู่บนเตียง แล้วว่าตอนนี้แค่กำลังคิดว่าควรจะต้องลุกไปทำอะไรได้แหละ ซึ่งซึ่งซึ่งเอ้ย ซึ่ง วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เยอรมันมันก็จะปิดอะทุกคนคือแบบ ร้านอะไรอย่างเงี้ยแบบจะไม่ได้เปิดเหมือนไทยนะคะเขาก็ปิด ซึ่งพอปิดปุ๊บวันนี้เราเมื่อวานนัดอะค่ะไม่ได้ซื้ออะไรเตรียมมาไว้แล้วเมื่อวานแฟนนัดก็แบบก็ไม่ได้สะดวกที่จะไปซื้ออะไรเงี้ย นัดก็เลย เอ่อนอนรอนะคะ เพราะว่าเอ่อแฟนตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปในตัว Friedrichstraße นะคะ ที่เบอร์ลิน คือที่เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่เมืองใหญ่ๆ ทุกคนน่าจะรู้กัน คือถ้าสมมติว่าอยากไปซื้อของไว้ที่ก็คือไปได้ แต่จะไปที่แบบ Hauptbahnhof อะไรอย่างเงี้ย สถานีรถไฟหรือว่าแบบ ที่ที่มันอยู่แบบสถานีรถไฟใหญ่ เช่นที่นี่ก็จะมี Südkreuz นะคะ กับ Hauptbahnhof ใหญ่ แล้วก็ตรง Friedrichstraße นะคะ ก็จะเป็นที่หลักๆที่ยังจะเปิด เช่น Edeka อะไรเงี้ยเขาก็จะมีแฟนก็เลยไป อันนี้แล้วก็รอ แล้วทุกคนวันนี้หน้าฉ่ำเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนะนะคะใช้ um, The Ordinary นะคะ ใช้ Kiehl's ตัวที่เป็น Microdose Retinol ซึ่งมันก็แบบหน้าดีขึ้นมาแล้วก็ CeraVe Moist นะคะ ใดๆก็ตามคือ ที่จริงวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะเป็น vlog แบบที่เยอรมันว่าแบบวันอาทิตย์ปกติทำอะไรอะไรเงี้ยเรื่อยๆ แล้วก็วันที่ สิบเก้า นี้นะคะนัทมีบินกลับไทยค่ะเย้ ซึ่งวันนี้นะก็จะต้องมีเตรียมเคลียร์กระเป๋าบางอย่าง แต่คิดว่าน่าจะเคลียร์อีกทีนึงประมาณวันพุธวันอังคารหรือวันพุธทีเดียว เพราะว่าจะต้องมีเสื้อผ้าบางส่วนที่นะต้องซักนะคะ ซึ่ง ตอนนี้คือนัทจะต้องใช้เสื้อผ้า คือเสื้อผ้าตอนนี้นะงงมากว่าทำไมเสื้อผ้านัทมีไม่ค่อยเยอะ ปกตินะมีเสื้อผ้าเยอะมาก แต่ว่านัทก็มีรื้อเอาบริจาคแล้วก็รื้อทิ้งไปเหมือนกัน เออ นั่นแหละใดๆก็ตามก็คือช่วงนี้ก็จะมีอะไรให้โฟกัสเยอะ แล้วก็เหนื่อยเพราะเขาทำงานเยอะมากประมาณนึงเหมือนกันทั้งโปรเจกต์ที่กำลังจะออกใหม่นะคะ ก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เอาเปิดม่านดีกว่า ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยทุกคนมันมันดีมากๆนะคะ คือสำหรับใครนะคะที่อยากมาเรียนต่อที่ประเทศเยอรมนีนะคะ หรือมาทำงานมาทำระบบ Ausbildung หรือ Dual Studium อะไรอย่างเงี้ย คือโปรเจกต์นี้ของนะจะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นประโยชน์กับทุกๆคนมากๆแล้วนะคิดว่าทุกคนน่าจะแบบ เอ่อแบบได้ happy กันในโปรเจกต์นี้ของนะคิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วทุกคนน่าจะได้ใช้แน่นอนนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะทุกคนช่วงนี้มันก็มีอะไรโฟกัสเยอะแล้วนะก็ได้ธุรเอ่อได้ confirm การทำธุรกิจที่ประเทศเยอรมนีเนาะได้ได้วีซ่าตัวนั้นแล้วแล้วนั้นก็เลยแบบโอเค มันก็เลยเป็นจุดที่มันต้องมีอะไรคิดแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างนะคะ ซึ่งโอเคเดี๋ยว วันนี้เป็นวันอาทิตย์แต่นะก็ไม่ได้อยากแบบอะไรให้มันแบบเครียดมากก็อยากให้มันเป็น routine chill นะคะ ว่าวันอาทิตย์ปกติแล้วที่เบอร์ลินเป็นยังไงที่เยอรมนีเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อืมช่วงนี้อากาศที่เยอรมนีก็คืออุ่นร้อนเลยอะค่ะทุกคนไม่ได้อุ่น เมื่อวานอากาศสามสิบวันนี้อากาศสามสิบเอ็ดองศาเออซึ่งนั้นก็แบบโอเคแปลว่าเราต้องใช้เสื้อผ้าที่จะต้องเอาไปไทยด้วยแน่ๆเพราะว่า มันเป็นหน้าร้อนแล้วก็ต้องเอาเสื้อผ้าหน้าร้อนมาใช้ ซึ่งมันก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยหรือน่าจะจัดกระเป๋าวันพุธเลยทีเดียว เพราะวันพุธนั้นก็หยุดแล้วนะเดินทางวันพฤหัสที่สิบเก้าก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือหน้าที่ของเราคือการรอนะคะ รอแล้วก็รอคุณโทบี้นะคะ ในการที่เอา grocery ที่เขาไปช้อปปิ้งมานะคะ แล้วก็เอามาทำอะไรกิน ซื้อตั๋วค่ะซื้อตั๋วซื้อตั๋วรถไฟค่ะซื้อตั๋ว
So.
สามารถจ่ายด้วยการ์ดได้
Now we take A B. And then we take
อืม
uh,
Sorry
another ticket. That's two hours, one hundred twenty minutes.
อืม
Weiteres Ticket. Oh, Billett.
Abbrechen.
Zurück.
อ่ะ
A B. No, yeah.
อันนี้นะเอาโทรศัพท์มาแตะลงไปตรงนี้ Apple Pay นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอก็ต้อง
Oh, the, lol.
ชวนเจอ
And normally here should be like the
อุ้ย
class hour.
ถ้าทุกคนไม่ดูวันนี้ ไม่ทำวันนี้แล้วขึ้นไปบนรถไฟ แล้วเขาตรวจทุก
No, no, we have to do it like this. And then you have a date on it.
อันนี้เป็นเอ่อ อินเทอร์เน็ตวิดีโอนะที่เราทำนะคะ เออมันเป็น Quittung เป็น Beleg เป็นเอ่อ receipt เป็น
Mm, yeah, yeah.
เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะภาษาไทย in Thai I forgot อ่าใบเสร็จที่เราซื้อทั้งหมดนะ ซึ่งถ้าไม่เอาก็กดไม่เอาได้ แต่ว่าอันนี้นะเอามาเพื่อโชว์ทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นตั๋วไปที่หนึ่งไปที่สองนะคะ Oh, vielen, vielen Dank. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นัทมาแบบรีบๆประมาณหนึ่งนะคะ ซึ่งนัทเพิ่งได้น้องคนนี้มาค่ะ อันนี้ที่ไทยคือฮิตกันใช่ไหมที่มีทั้ง Rush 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 Kubi สักอย่างหนึ่งกับแบรนด์ของ The Rolling Pin นะคะ ซึ่งอันนี้นัทไม่แน่ใจว่า pronounce ว่ายังไงกันแน่แต่ที่ใดๆก็คือเหมือนที่เนี่ยเขาจะมีแบรนด์นี้เป็นแบรนด์หลักที่ขายที่เยอรมนีนะคะ ซึ่งอันนี้นัทไปได้มาจากเรเวนะคะเรเวหรือเรเวนะคะ แล้วก็เขาก็มีขายที่เอเดกาด้วยนะคะ ก็คือราคากล่องนี้อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าประเด็นคือนัทจะพูดว่าราคาเกือบเท่าที่ไทย นัทไม่สามารถพูดแบบนั้นได้นัทต้องพูดว่าราคาที่ไทยเกือบเท่าที่เยอรมนีนะคะใดๆก็ตามคือเรามาลองชิมกันเลย ซึ่งอันนี้นัทได้มาเป็นราสเบอร์รี่นะคะ ซึ่งเขาก็มีเป็นตัวสตรอเบอรี่ด้วย แต่ว่าวันนี้นัทไม่เจอนะคะ นัทก็เลยเอาน้องคนนี้มา ซึ่งเขาก็มีซีลมาแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆ ซึ่งอันนี้มันผ่านมา นัทเดินทาง นัทเดินมาประมาณแบบ ยี่สิบนาทีอะไม่รู้ละลายยัง ทุกคนมันยังไม่ละลายนะ ขนาดก็จะประมาณ ถ้าเทียบกับนิ้วโป้งก็ประมาณนิ้วโป้งนัทได้อยู่เหมือนกันใหญ่กว่าหน่อยนึงอืม อืม อืมอืมอืมอร่อย อืม อร่อย อืมหกหมด ได้มาเป็นตัวของดาร์กช็อกโกแลตเนาะ แล้วก็จะมี milk chocolate ตัดอยู่ข้างใน ซึ่งมันไม่ได้หวานเกินไปนะ เป็นคนที่ไม่ชอบทานหวานมากจนเกินไป ซึ่งอันนี้ perfect มากๆสำหรับนัทนะคะ เออ มัน มันอร่อย มันโอเค มันลงตัวหมดเลย อืมฮึอืมฮึ I forgot to record. Nine nine four. โอเคค่ะทุกคนนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เนื่องจากวันนี้ทำกิจกรรม activity กันเยอะมาก แล้วก็แบบเออ เยอะอะทุกคนแบบ ออกไปข้างนอกต่างๆนานาแล้วก็แบบทุกอย่างก็เลย เพลียแล้วก็เหนื่อยก็เลยแบบขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะ แสงฟอร์ดก็คือเข้าหน้า ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็คือเรื่องมีอยู่ว่าภาพตัดค่ะ อันนี้คือนัทใส่ชุดนอนตัวเดิมนะคะ ก็คือเมื่อวานทำกิจกรรม activity เยอะมากทั้งแบบเอิม ไปเจอฝาแฝดของแฟนนัทใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ไปเล่นบอลไปเล่นปิงปองกัน แล้วเราก็เล่นกีฬาเยอะมากแล้วเราก็ เอ่อไปเดินเล่นกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นวิดีโอเอาไว้ให้ คือที่เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่เคยเป็นเอ่อ airport เขาเรียกว่าอะไรอะสนามบินมาก่อนนะคะ ตั้งแต่สมัยที่เยอรมนียังมีสงครามอยู่นะคะ แล้วก็ ที่นั่นก็เป็นที่แบบเอาไว้ให้สนามบินสำหรับการขึ้นลงของเครื่องบินพลเรือนต่างๆ ที่มาจากฝั่งอเมริกานะคะ ที่จะมาเยอรมนีที่เขาจะมาทำสงครามกันอย่างเงี้ยที่เขาจะมาช่วยแบบต่างๆนานาเออซึ่งเป็นเป็นสถานที่สำคัญประมาณนึงอะจะขึ้นเอาไว้ให้ในวิดีโอด้วย นั่นแหละค่ะ แล้วก็กลับมาแล้วคือฝนมันตกหนักมากทุกคนแล้วนะก็ไม่ได้สามารถที่จะเอากล้องมาถ่ายได้ตลอดเวลา ซึ่งภาพมันก็เลยตัดขาดด้วยความที่เหนื่อยกันมาก แล้วก็ทานอะไรกันนิดหน่อย แล้วก็อาบน้ำนอนทันทีเลย แล้วก็ตื่นมาก็แบบโอ้ ยังไม่ได้ปิดคลิป ก็เลยคลิปนี้จะมาปิดคลิปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตวิดีโอเพิ่มเติมให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นวิดีโอแบบคลิปชิลๆให้ทุกคนได้เห็นแบบช่วง weekend นะคะ ว่าแบบ วันอาทิตย์ของที่เยอรมนีเป็นยังไงอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่ง วิดีโอจะมีตามมาอีกนะคะ แล้วก็ นับวันนี้นะคะที่นับปิดคลิป วันนี้ที่นับปิดคลิปก็คือวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็วันที่ สิบเก้านัดเดินทางกลับไทยนะคะ ก็รอดูคลิปของนัทที่ประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว่าจะมีอะไรมาฝากทุกๆคนบ้างนะคะ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะนัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอไปทำอาหารทานทำอะไรเสร็จแล้วก็เคลียร์กระเป๋า แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากทุกคนรับชมแล้วก็ support กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย